ขอต้อนรับท่านผู้โดยสารทุกท่านเดินทางไปกับแอร์โคราชพัฒนาด้วยเส้นทางจากโคราชสู่กรุงเทพหรือจากกรุงเทพสู่โคราชโดยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงทั้งบขส.กรุงเทพหมอชิด 2 และบขส.ใหม่โคราชและที่บขส.เก่าโคราชให้บริการตั้งแต่เวลา 4 นาฬิกาไปจนถึง 20 นาฬิกาท่านสามารถอ่านคำแนะนำเกี่ยวกับจุดจอดลงระหว่างทางทั้งการเดินทางในช่วงกลางวันและช่วงกลางคืนได้จากสติ๊กเกอร์ข้างกระจกรถและสำหรับการเดินทางจากกรุงเทพเข้าโคราชท่านผู้โดยสารที่จะลงระหว่างทางตามจุดจอดตามที่กำหนดไว้สามารถขึ้นรถจากกรุงเทพได้ทุกเที่ยวทั้งปลายทางบขส.เก่าหรือปลายทางบขส.ใหม่โดยรถปลายทางทั้งสองบขส.รวมกันเฉลี่ยออกทุกๆ 15-20 นาที เมื่อผู้โดยสารขึ้นรถแนะนำควรเก็บทรัพย์สินมีค่าไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสตางค์ทั้งโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กติดตัวท่านไว้เสมอและอย่าลืมสำรวจทรัพย์สินมีค่าของท่านอีกครั้งก่อนลงจากรถเมื่อถึงปลายทางสำหรับสัมภาระที่มีขนาดใหญ่สามารถฝากไว้ใต้ท้องรถโดยจะมีแท็กหรือป้ายติดชื่อเพื่อแยกแยะสัมภาระของผู้โดยสารทุกท่านได้อย่างชัดเจน เมื่อถึงที่นั่งยังห้องโดยสารโปรดคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งโดยการนำปลายสายข้างหนึ่งต่อเข้ากับสลักปลายสายอีกข้างหนึ่งไปตลอดการเดินทางและเนื่องจากเป็นข้อบังคับจากกรมการขนส่งทางบกที่กำหนดหากเจ้าหน้าที่พบผู้โดยสารที่ละเลยจะมีโทษปรับไม่เกิน 5,000 บาทครับเพื่อให้ผู้โดยสารรู้สึกนั่งสบายไปตลอดการเดินทางแอร์โคราชพัฒนาจึงได้ปรับที่นั่งใหม่จากเดิม 40 ที่นั่งเหลือเพียง 36 ที่นั่งเพื่อให้มีระยะห่างจากที่นั่งแต่ละแถวมากขึ้นและผู้โดยสารสามารถปรับระดับที่นั่งได้ตามความต้องการด้วยการปรับระดับคันโยกตรงข้างที่นั่งพร้อมเอนตัวไปข้างหลังเพื่อให้สอดคล้องและเป็นไปตามนโยบายจากกรมการขนส่งทางบกที่กำหนดมาตรฐานการควบคุมเกี่ยวกับความปลอดภัยของรถโดยสารสาธารณะอย่างเข้มงวดรถโดยสารแอร์โคราชพัฒนาจึงจะให้มีความเร็วไม่เกิน 80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามกฎหมายและไม่สามารถวิ่งชิดขอบทางด้านขวาสุดได้ตามกฎหมายที่กำหนดรถโดยสารขนาดใหญ่และรถบรรทุกห้ามวิ่งชิดขอบทางด้านขวาสุดยกเว้นการแซงแต่ทั้งนี้มาตรการดังกล่าวก็เพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดแก่ผู้โดยสารทุกท่านโดยในช่วงกลางวันปกติจะใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 3 ชั่วโมง 30 นาทีไปจนถึง 3 ชั่วโมง 50 นาทีและ 3 ชั่วโมง 20 นาทีไปจนถึง 3 ชั่วโมง 30 นาทีในเวลากลางคืนสำหรับช่วงเวลาเร่งด่วนทั้งขาเข้าและขาออกจากกรุงเทพมหานครอาจใช้เวลาเพิ่มอีกประมาณ 20-30 นาที และสื่อความบันเทิงภายในรถโดยสารทุกคันให้บริการ โดยบริษัทซิมมีเดียจำกัด ผู้ให้บริการที่มีลิขสิทธิ์เผยแพร่เสียงและโฆษณาต่างๆ อย่างถูกต้องตามกฎหมาย กรณีไม่ได้รับความสะดวก หรือมีข้อเสนอด้านสื่อความบันเทิง โปรดแจ้งพนักงาน เพื่อนำข้อมูลแจ้งให้กับผู้ให้บริการได้ปรับปรุงแก้ไขให้เหมาะสมยิ่งขึ้น และเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ท่านสามารถใช้อุปกรณ์ฉุกเฉิน เพื่อความปลอดภัยที่ติดตั้งมากับตัวรถดังนี้ ค้อนทุบกระจก มีด้ามจับสีแดง ใช้โดยการกรีดรอบกระจกแล้วทุบออกไป ติดตั้งบริเวณด้านข้างหน้าต่างรถทั้งสองฝั่ง ถังดับเพลิง ได้จัดให้มีภายในรถทุกคัน ติดตั้งบริเวณด้านหน้ารถ ด้านหลังรถ เมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน ท่านสามารถใช้ถังดับเพลิง โดยดึงสลักออกและปลดปลายท่ออ่อน พร้อมฉีดสารเคมีไปยังจุดต้นเพลิง ห่างรัศมีประมาณ 4 เมตร ประตูฉุกเฉินอยู่บริเวณด้านหลังรถ เมื่อเกิดเหตุการณ์ ท่านสามารถใช้ประตูฉุกเฉิน โดยการเปิดฝาครอบ พร้อมกดสลักแล้วผลักประตูออกไป ชุดยาเวชภัณฑ์ประจำรถ หรือยาสามัญประจำบ้านที่ได้มาตรฐานยาจากกระทรวงสาธารณสุข ใช้บรรเทาอาการเจ็บป่วยเบื้องต้น ซึ่งสามารถแจ้งขอพนักงานได้เมื่อจำเป็นสำหรับห้องสุขภัณฑ์อยู่ทางด้านหลังรถ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก เช่น หัวฉีดชำระ กระดาษทิชชู่ และอ่างล้างมือ ด้วยงานบริการที่เราเน้นความปลอดภัย เพื่อให้ผู้โดยสารทุกท่านได้มั่นใจไปกับรถโดยสารแอร์โคราชพัฒนา พนักงานประจำรถได้ผ่านการฝึกอบรมปลูกจิตสำนึกในด้านการขับขี่ที่ปลอดภัย และมีหัวใจบริการสู่ผู้โดยสารทุกท่านได้อย่างเป็นเลิศ มีการตรวจสอบแอลกอฮอล์พนักงานประจำรถก่อนออกให้บริการทุกครั้งทุกเที่ยววิ่ง ควบคุมและตรวจสอบคุณภาพรถมากกว่า 50 รายการก่อนออกให้บริการ มีการปรับปรุงระบบเครื่องปรับอากาศใหม่เย็นสบาย และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ผู้โดยสารสามารถทราบข้อมูลประจำรถจากป้ายบอกรายละเอียดข้างหน้ารถ ทั้งหมายเลขประจำรถที่ท่านนั่ง ชื่อพนักงานประจำรถไว้อย่างชัดเจน และนอกจากนี้บริษัทแอร์โคราชพัฒนาจำกัด ยังมีบริการรับฝากส่งพัสดุภัณฑ์จากต้นทางถึงสถานีปลายทาง ด้วยมาตรฐานด้านราคา และการตรวจสอบที่เชื่อถือได้ ว่าพัสดุทุกชิ้นจะได้รับการดูแลเป็นอย่างดี ให้คุณได้มั่นใจสะดวกและปลอดภัย เพื่อความคุ้มค่าสะดวกกว่าและประหยัดกว่าสำหรับผู้โดยสารที่เดินทางกับแอร์โคราชพัฒนาเป็นประจำ ขอแนะนำบัตรสมาชิกแอร์โคราชพัฒนา เพื่อใช้สะสมแต้มการเดินทาง ใช้สิทธิ์แลกตั๋วเดินทางฟรี และนอกจากนี้ยังมีตั๋วชุด 10 ใบในราคาสุดประหยัด และสามารถมอบให้ผู้อื่นเดินทางได้อย่างสะดวก และพิเศษสุดๆ ในราคาสบายๆสำหรับผู้ที่ซื้อตั๋วทั้งไปและกลับพร้อมกัน ในนามของบริษัทแอร์โคราชพัฒนาจำกัด ขอขอบคุณทุกความไว้วางใจที่เลือกใช้บริการ เดินทางกับเราด้วยดีเสมอมา และเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งที่จะได้มีโอกาสรับใช้ ให้บริการแก่ผู้โดยสารทุกๆท่าน ด้วยงานบริการที่เราเน้นความปลอดภัย เพื่อให้ผู้โดยสารทุกท่านได้มั่นใจไปกับแอร์โคราชพัฒนา สามารถติดต่อบริษัทได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 044 230378 ต่อ 3 และสามารถติดตามข่าวสารข้อมูลได้ที่ Facebook แอร์โคราชพัฒนาแฟนคลับ หรือเว็บไซต์ www.airkorat.com แอร์โคราชพัฒนา มุ่งมั่นพัฒนาตรงเวลาปลอดภัย
เพื่อความสะดวกสบายในการเดินทางร่วมกับผู้โดยสารท่านอื่น ทางบริษัทจึงใคร่ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่าน โปรดปฏิบัติตามข้อแนะนำดังนี้ ห้ามนำสุราหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาดื่มบนรถโดยสาร ห้ามสูบบุหรี่บนรถโดยสาร ผู้ใดฝ่าฝืนมีโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาท หลีกเลี่ยงการนำอาหารที่มีกลิ่นขึ้นมารับประทานบนรถ เพราะอาจจะรบกวนผู้โดยสารท่านอื่นได้ ใช้โทรศัพท์เท่าที่จำเป็น แต่หากจำเป็น ไม่ควรคุยโทรศัพท์เสียงดังจนรบกวนผู้โดยสารท่านอื่น